สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ฝนพารวยก็ มาตามต่อตัวเลขแนวทางนะครับเด็ดๆนะครับของ หลวงปู่พระธุดงค์บอกแล้วรวยนะครับ หลังจาก งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะครับนมัสการครับหลวงปู่ครับ นี่นะครับหลวงปู่เพิ่น ฝันได้ ฝันว่าถือเลขนะครับฝันว่าถือเลข หกเจ็ดสามนะครับมันออกหกสามนะครับ เข้าตรงๆเลยนะปู่เนาะ โอ้คือฝันแม่นแท้ โอ้
พา พาน้องสาวไปขวยกุดจี่
ครับ
เก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์ โอ้ตัวเก้าศูนย์นี่ปู่ไม่ได้บอกผมเนาะ
บ่แล้ว
บอกแต่หกเจ็ดสามมันก็ออกหกสามนะครับตัดสองตัว
พาน้องสาวไปขวยกุดจี่ลูกสาวหลานสาวไปขวยกุดจี่
ครับ
เก้า
ครับ
หูกุดจี่ผม
เออ
ปู่ก็คิดคิดว่าละเด้
โอ้แสดงว่าปู่นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ
ตัวนั้นมันบ่คิดเห็นน่ะ
โอ
นอน้มื้อคืนอวย
ครับ
ตายห่า
ครับ
ความฝันตัวนั้นมันบ่คิดเห็นตัวนี้ว่าซั่น
เออ
อืม ฝันว่า พาลูกพาหลานพาน้อง ไปขวยกุดจี่
ครับ ไปขวยกุจี
โตโตก่อนนี่คิดว่าแล้วล่ะ คือฝันหาก่อน
ครับ
คิดว่าบัดนี้ มันก็สิแล่งใส่หันซะก็สิ
อืม
ถูกอยู่เข้าอยู่ตุน
ครับ
โอ้ว่าซั่นดอก คิดบ่เห็นความฝันความนี้ตัวนี่ว่า
ครับ
อืม
เข้าตรงๆนะครับหกสามเข่าคักเข่าเนี่ยฝันว่าถือเลขกระถือกะเข่าอีหลีนะปูเนาะ
อืม โอ้
โอ้แสดงว่าเขามาบอกเขามาให้ปูครับปูเนี่ยแต่เนาะความฝันนี่ก็ได้
โอ้ ปู่ยังบ่ทันแน่
ครับ
ยังบ่นั่นเด้อันโตบ่มาก็
อ่า
ไกลกันอยู่ฟ้ากับดินพุ่นน่ะ
อืม
อืม มันยังอยู่ตัวนี้ สาธุเด้อเข้ามาอีกโลด
อืมมาให้ฝันได้เลขอีกเนี่ยเนาะปูเนาะ
อืม อืม
<laughs> เออนะครับเข้าเต็มเต็มหกสามพี่น้องโอ้ยนะครับ
เป็นยังว่าเจ้าของขี้ร้ายอยู่เด้
เออฝันดีฝันดีเด้อนะครับ
เออ